สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แนะวิธีนะครับการใช้งานนะครับ step up นะครับ step up ตัวนี้ก็คือเพิ่มเพิ่มโวลต์นะครับ จากตัวนี้เป็นแบตหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แต่เราเพิ่มขึ้นได้ถึงประมาณ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ปรับจะมีตัวปรับตรงนี้นะครับ จะปรับได้ แต่แต่คือจะแต่ผมจะใช้งานที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะลอง แต่ตอนนี้จะปรับไปแล้วนะครับที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ครับก็จะประมาณ สิบสอง โวลต์นิดๆนะครับ ก็คือจากแบต สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ มาผ่านตัวนี้นะครับ ก็วิธีการปรับของตัวนี้ก็คือ ใช้ไขควงแบนนะครับ ปรับที่ตัว ตรงตรงเรานั่นนี้ครับจะมีช่องกากบาทสี่เหลี่ยมนะครับ เราเอาไขควงแบน เข้าไปครับแล้วก็หมุนนะครับ หมุนแล้วตัวแล้วก็วัดดูว่าตัวเลขที่เราต้องการนะครับ วัดได้ตอนนี้สิบ สิบหกโวลต์นะครับ ประมาณ สิบหก โวลต์ หมุนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ปรับได้โวลต์ที่เราต้องการนะครับ อ่าก็เอาประมาณนี้ครับ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะออกไปใช้งานกับ พวก ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ที่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาในวิธีตัววิธีการปรับไฟนะครับ ก็คือต้องใช้ไขควงแบนนะครับ ไขควงแฉกตอนแรกนึกว่าใช้ไขควงแฉกนะครับ ลองดูหมุนๆไม่ไปนะครับ ต้องไขควงแบนนะครับ ตัวเล็กๆแล้วก็มองดู ตัวนี้เป็นเบอร์ สองมิลนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ เข้าจะเข้าพอดีเลยครับ ตัวนี้แล้วก็หมุน ทวนเข็มตามเข็มนะครับ ถ้า ถ้าฝั่งนี้เพิ่มหมุน ทวนเข็มก็จะเป็น โวลต์จะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าลด ถ้าตามเข็มนาฬิกาก็โวลต์จะลดนะครับ ถ้าหัวชาร์จอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วข้อดีของตัวนี้ก็คือมันจะชาร์จแบตในตัวด้วยนะครับ ก็คือ สามารถชาร์จ ชาร์จแบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้ในตัวนะครับ ก็พอชาร์จเต็มปุ๊บไฟจะก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ตัวนี้เราก็จะเอามาใช้ สิบสอง โวลต์มาใช้งานกับ เครื่องเสียงนะครับ ตัว บลูทูธตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองต่ออีกอีกคลิปต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาแนะวิธีนะครับ step up นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ